KFC ขอเสนอโดเรมอนซุปเปอร์ทีม เบคแฮมยังต้องชิดซ้าย โดเรมอนมาแล้ว พลังลมสลาตัน รับทันทีโดเรมอนซุปเปอร์ทีม1ตัว เมื่อสั่งชุดชิคกี้บิลถึง 31 สิงหาคมนี้ที่ KFC
แน่จริงก็มาดวลกันปลาสวรรค์ทาโร่ฮีโร่ขอท้ากับเกมอุลตร้าฮีโร่การ์ดกว่า 250 แบบ ฟรีการ์ด1ใบในซองปลาสวรรค์ทาโร่ฮีโร่โปรดระวังการ์ดปลอมและลุ้นการ์ดทองรับของรางวัลมากมายถึง 31 ธันวาคมนี้ใครช้าอดเฮ้ย
ขอสองที่ค่ะ
หอม พูดอีกสิครับ พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเลยครับ
อ้าวทำไมที่นั่งไม่ติดกันล่ะ ไม่รู้สิ
ก็มายมิ้นท์น่ะพูดอีกก็หอมอีก ลูกอมมายมิ้นท์พูดแล้วหอม
ได้เวลาโลซานแล้ว โลซานใหม่ เพิ่มปริมาณใหญ่มาก ปูมา
ทำอะไร
ชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ยซ่อนยังไงก็ไม่มิดหรอก
อย่างนี้ต้องทมทุน
โลซานใหญ่ขึ้น
ดังอีก
เอามันออก
มาแล้วถล่มภาคสอง เสียงใครตูดอะไรเนี่ย ฝันไปแล้วเนี่ยกลัว
ชะเอิงเอ๋ยสวัสดี ช่อง 9 การ์ตูนและคณะศิลปกรรมศาสตร์มศวประสานมิตร มาชวนน้องๆประกวดวาดภาพระบายสี หัวข้อดีสำนึกไทยในใจเด็ก นี่ก็ไทย นี่ก็ไทย เร็วไวรับแบบฟอร์มการประกวดได้ที่ส่วนประชาสัมพันธ์ช่อง 9 อสมท และสถานีวิทยุอสมททั่วประเทศ ชิงทุนการศึกษากว่า 200,000 บาท ถ้าส่งไปก่อน 30 กันยายนศกนี้นะเอ่ย ร่วมสนับสนุนสำนึกไทยโดยเวเฟอร์คัสเซนโซไส้ครีม เข้มถึงใจเท่กว่ากันเยอะ อาหารเช้าซีเรียลคอปอร่อยให้คุณค่ากล้าพูดได้เต็มปาก